อ้าวเฮาก็สิมาบอกหั้นแหละแม่ตู้เอ้ยยันว่าเจ้าบ่ฮู้จักหน่อยนี่หั่นเพราะว่าอ้าวคือบ่บอกนี่หั่นหั้นนะเพราะว่าเฮาก็รับรู้อยู่เกี่ยวกับอันนี้เนาะ
โอ้
แต่บัดนี้นั่นทางสะโมนี่บ่ได้อยู่เฮือนน่ะเฮิงแล้ว
โอ้
เออ แต่บัดนี้น่ะได้ยินข่าวว่าเลาน่ะเอาผัว
โอ
เอาผัวน่ะอยู่ไสเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าสะพลน่ะเลาฮู้อยู่แล้วละว่าล่ะว่าย้านว่าเอาแล้วเขาบ่รับผิดชอบนี่
้
ถือพาท้องใหญ่
แม่น น้อย
อ่าเฮาคือพี่น้องเอ้ย
บึก
ถือผ้าท้องใหญ่เนาะก็คือแบบว่า พี่แหละทางเจ้าพี่แหละบาดนี่ <laughs> เอ้าคือแกงหัวไปซ้ำตู้นะ
บ่
บ่หับเลย
แม่จะขอ
อืม
ว่าความเว้าอีกหน่อยหนึ่ง
อืมอืมอืม
แม่เลี้ยงลูกดูแลตั้งแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่เนาะ
อืม
จนเป็นสาวแล้วแม่ก็จนเฒ่าจนมาปัจจุบันนี้
อืม
ได้แม่ได้แม่ก็เฒ่าซำนี้แหละบัดลูกเอาลูกเอาผัวกะลูกก็บ่บอก
อืม
เออได้ผู้กกว่าได้ผู้กกก็บ่ฮู้
อืม
จักแม่นไผเป็นผัวจักหน้าเป็นแนวใด
เป็นแบบนี้ตลอดบ่แม่ตู้
บัดนี้ให้เลยแม่ว่าคันจะคันว่ามีผู้ฮัก
อืม
ผู้แพงผู้อยากสร้างครอบสร้างครัววังกับเจ้านะวังเนื้อเชื่อใจกับเจ้าให้เจ้าบอกพ่อบอกแม่
อืม
ให้ค่อยนี่เป็นแม่เลี้ยงนี่ฮับฮู้นำแม่น
โอ้เจ้าเคยแนะนำบ่คำนี่โอ
พ่อก็จะให้ฮับฮู้นำเป็นหยังมายังว่ารู้จักพ่อแม่ว่าพ่อได้นายไต่ได้ดำ
้ อืมอืมอืม
อันนี้เจ้าบ่แม่นว่าแม่ป้าแม่ทิม
อืม กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนอนบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสนนมณีกะเดินทางมาที่หมู่บ้านอ่าพี่ละเนาะหมู่บ้านน้องเมย์เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมาหาทางแม่เฒ่าน้องเมย์ก็คือเป็นแม่แม่เลี้ยงของสามโมเนาะโดยอามานี้ก็ทางสนนก็สิมา แนะนำชี้แจงเพิ่นเรื่องอ่าสาวโมหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยว่าทางเพิ่นฮู้แล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าถามทางสาวพลเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้เพิ่นว่าจั่งซี้แหละเพราะว่าทางสนวนก็แนะนำทางสาวพลเพิ่นมาบอกอ่าทางแม่สาวโมอยู่เนาะแต่ว่าทางสาวพลเพิ่นก็บ่มีเวลาและก็ยากลูกยากหยังเพิ่นว่าเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางสนวนก็ถือมาแนะนำ อ่าให้เพิ่นรับรู้เนาะถือว่าสิจะได้แก้ปัญหาและก็ช่วยทางสาวโมเพิ่นพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นหนี้เป็นหันเนาะทางเพิ่นก็สิเดือดร้อนคือว่าแหละแต่ว่าทางสนวนเดือดร้อนแทนบ่บ่พ่อพี่น้องเอ้ยคือว่าเฮาก็หวังดีนำหั้นแหละเนาะจึงมาแนะนำและก็สงสารน้องมนต์เพิ่นถ้าว่าผู้ชายคนนั้นฮักแท้จริง หรือว่าเอาทางสาวโมจริงทางเฮาก็ดีใจนำคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็บอก บอกไว้ก่อน อ่ามันช้าเกินเนาะสายเกินไปแล้วแก้ไขยังบ่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยแก้ไขยังบ่ทันเนาะโดยอาจังใดก็พุ่นละเข้าไปโอบไปลมทางอ่าแม่ของสาวโมเพราะว่าทำอ่าคนข้างบ้านเนาะอยู่เฮือนหลังในพูนทางเทิงพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นมาอยู่เฮือนลูกชายเพิ่นเนาะโดยอาจังใดก็ไปโอบไปลมไปลิ้นนำเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาครั้งแรกเนาะที่ว่าทาสนอกะ มา อ่าหาทางแม่เฒ่าเพิ่นอยู่พี่เพิ่นว่าเป็นเฮือนลูกชาย เนาะ อ่า เฮือนหลังใหญ่ดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มีต้นไม้งามอีหลี อืม หลังใหญ่หลังเตะอีหลี โอ้ยมาเพิ่นพี่น้องเอ้ยย่านมา โอ้ เพื่อนเพิ่นก็หลังใหญ่ดีนี่เนาะ อืม สาธุ อ่ะสบายดีอีหล่ะ สบายดี เฮ้ยสบายดีเอ้าลูกไล่หมาแล้วนี่แล่นเนี่ย <laughs> ป้าคือเลี้ยงหมาไว้หลายแท้แม่ตู้นี่
โอ้ย
สบายดีเด
ส้บายด
อทางแม่ตู้
ี
อืม มันยังอันนี้เป็ดไก่อยู่พี่
เป็ด
เออหนึ่งข้าวบ่อันนี้
โอ้ยนึ่งข้าวเข้า เอาไปการมืดเลยกะย่านเข้าบ่อยากเข้า
อืม
ค่ะ ค่ะคนเข้า
นึ่งนึ่งไว้ให้ไผน่ะ
อันนั้นแล้วไว้กินเองแล้วเขาก็มาแรงจากมา
ผู้ใด
เขานั่งเมฆนั่งไม้
โอ้มากินพี่บ่
เขากินตอนเช้า เขาไปการมือแรงมาบาดเดียว
เข้าไปหาเฮือนหลังนั้นสมอยเอ้า
แล้วมาพี่
ไปเฒ่าอยู่ไสอันนี้วะ
คันกลางคืนแหละคือนอนพุ่นกับหลาน
เออ
บ่มีผู้อยู่เฮือนหลังนั้น
เอ้าได้เฮือนหลังนี้แหละบ่มีเพิ่นอยู่อีก
เฮือนหลังนี้เพิ่นให้พ่อเฒ่าอยู่ลูกชายบอกว่าอยู่ในเด้อพ่อเอ้ยอยู่ทำพาแม่กับแม่เฒ่าเด้อว่าสิค่อยไปหาเงินก่อน
โอ
มาแล้วสิค่อย้กลับมาสิค่อยอยู่เอง
เออหลังจากที่ว่าขึ้นเฮือนเรียบร้อยแล้วก็
แม่น แม่นเฮ้ยเฮ้ย
อืมอ่ะซื้อขนมมาฝากเจ้า เฮ็ดได้ไดเอ้าเฮ็ดได้ได เด้ออ่ะ อ่าลูกสาวโมพี่น้องเอ้ยซื้อขนมมาต้อนเพิ่นมีสามอย่างสามแบบ โอ้หวีผมเองก็เป็นนี่ใหญ่แล้วนี่ สบายเลยเนาะ อืม เอออนามัยน่ะอยู่เฮือนหลังนี้แทนลูก
แม่นเพิ่นไปหาเงินเพิ่นก็เพิ่นว่าว่า ไปก่อนแม่เอ้ยขึ้นเฮือนแล้วก็ปะไว้
อื
ให้พี่เจ้าอยู่ท่าบัดปีหน้าเลยสิค่อยมาอยู่เอง
ม เพิ่นก็มีครบเบิดเนาะห้องน้ำห้องในมีทางพุ่นบ่
แม่น แม่น
เออตุ
และบ่มีคนอยู่เพิ่นว่าสิค่อยไปหาเงินก่อนเพิ่นว่า
อ้าวเพิ่นบ่มีลูกว่าซั่นแม่ตุ
มีลูกสองคนกับผู้หนึ่งก็อายุสิบเจ็ดปีก็อยู่นำแม่เฒ่าอยู่หลักสี่เฒ่าเฮียน
โอ้นำแม่เฒ่าอยู่นำเมีย
อืมอยู่นำเม
อันแม่เมียเนาะ
อยู่นำแม่กกลาว
เออ
นั่นนะ
อือๆๆ
อยู่ไหน
แล้วเพิ่นน่ะทำงานอยู่
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพอืมนึกว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดการอยู่แถวสะเบาะสวรรค์นี่
บ่ บ่คันคันบ่ไปในนั้นก็ บ่มีฮอดดินอยู่
เออไปจักปีเพิ่นเพิ่นจึงได้เรือนหลังใหญ่
ฮะ โอ้ยเราไปได้สิบกว่าปีแล้วเด้
อืมตั้งแต่ท่านได้ได้ลูกบ่
ตั้งแต่ยังบ่ทันได้ลูก
ป๊าโตเฮ็ดงานหยังอยู่พุ่นน่ะ
ไป เฮ็ดร้านอาหาร
โอ้ร้านอาหาร เทื่อว่าอันนั้นก็ลูกค้าเข้ามาได้ทิปได้หยังแหน่เนาะ
แม่นแม่นได้ทิปได้ทิปนี่แหละแต่ว่าเงินได้ทิปนี่แหละนี่ค่ะ
อืม
เมื่อคืนก็เห็นเพิ่นลงกว่าลงโหแล้วเพิ่นได้ทิปแหละ เอาแหละผู้อันนั้นล่ะเพิ่น เว้าเป็นหั้นนะ แล้วก็ไปตำทุกข์ตำยากเออมีหั้นแหละ
เว้าเมียบ่ อืมอันนี้น่ะคือลูกชายของผัวของเจ้าอืม
อ่า ของผัวแม่น ลูกชายของผัว
อืม อืมจักยามใดสิได้มาบัดนี้
ปีสิมา
ปีสิมาก็มาแล้ว
มาแล้ว
มาอยู่เลยบัดนี้
มาอยู่เลยแล้วบัดนี้คงแม่เว้าพ่อเว้าหรือพ่อแม่ทางนี้สู้เอ้ยคันว่าขึ้นว่าสู้มาไปไปเฮิงไรกะเฮือนตัวนั้นกะบ่มีคนอยู่แล้วสู้มาอยู่เองซะมันเช่ามองแล้วบ่มีคนบริบัติ
เอ อ เศร้าหมองได้บ่ <laughs> เออเฮาเข้าไปเบิ่งน่ะอ้าวคือเศร้าคือหมองแท้แต่เก่าคือเป็นเออเตินเฮาว่ะ
อืม อันนี้พี่สังก็ว่าอยากไปปัดตัวนั้นจะมากวาดตัวนี้แน่กับผู้เดียวก็เมื่อย
เออ เออๆๆแม่นแหละ
เฮาก็เฒ่าแล้ว อนามัยให้ลูกแน่เปิดอนามัยเฮือนตัวเองแน่
อื มอืมๆ
อาชัยลานไก่ได้เขาก็ แจ้งมาเขาก็ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วไปเวียกเขา
ไปเวียก อืม
อาจังใครแน่ลานก็ได้เฮ็ดเวียกแน่โอ้ยมีแฮง
อืมแม่นแหละ
พอได้กินน้ำเขา
แม่นๆ
เฮ็ดได้ฮะ
อันนี้ก็มาบัดนี้คือสิได้รถใหญ่แล้วเนาะนี่นี่ควรเอารถใหญ่ไว้บ่จักอันนี้
จอด จอดจัมโบ้เพิ่น้
โอ เพิ่นวางแผนไว้เด้
แม่นจอดล้อล้อคู่มือนี่แล้ว
โอ้ <laughs> เออ
<laughs> ฝนตกเพิ่นเพิ่นบ่ยัน บ่อยากให้แข่งฝนยันมันเข้าเมียง
อ้าวจั่งใดก็ลูกหลานมีก็ส่ำ
แม่น
แม่เฒ่ามีหั้นล่ะเออเพราะว่าอาศัยเขาเด้
แม่นแล้ว แม่น
อ่าบ่ได้กินได้อยู่ได้หยำนำเขาเนาะ
แม่นแม่น
อืม ดีใจนำลูกนำเต้า อ้าดอกก็ดังใหญ่อดีขั้นหลักล้านบ่รู้จักเบิด
ล้านกว่า
เราเว้าหั้นใด
แม่น
ป๊า โต มันสิหนักนำเหล็กเนาะอันนี้หลังคาใส่เหล็กเบิดอะอื
แม่น แม่น
ม
เล็กหมด
อืมๆจ้างช่างจ้างหยังอีก
ก็ ก็ซุมเขาอันอดทุกข์อดยาก
แม่นแม่น
อยู่แต่กี้ก็มีแต่กำปั้นซื่อ
สิบกว่าปีเนาะยังได้ส่ำนี่จักส่ำได้บืนสู้
แม่ จนลูกอายุสิบเจ็ดสิบแปดปีลูกสาวนะ
เอ อถือว่าบ่ได้เอิ้นฮอดพ่อฮอดแม่ใช่ไหมจักลูกก็ได้
เอิ้นอยู่บัดนี้แล้วก็ยังมาเอาอีกผู้หนึ่งอีกมันก็ได้ปีปลาย
บ่ อืมผู้หญิงบ่
ผู้ชาย
ผู้ชายเบิดสอง
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้หญิงผู้กก
โอ้ก็ดีแหล้วเนาะซับหญิงซับชาย
อายุสิบแปด เป็นไรจ้ะ
อืมอืมๆอ่าฮู้อยู่บ่แม่ตู้เฮามามื้อนี้มีเวียกหยังเจ้า
บ่ได้บ่ได้ฮู้ได้
บ่ฮู้หยังฮู้ตึ๊บ <laughs>
อืมฮู้ตึ๊บ
เออบ่ได้มีไผมาแจ้งเจ้าบ่
บ่
เออ เนาะ
บ่ฮู้
ฝากความมาก็ถือว่าเรายากเวียกหั้นแหละเนาะ โอ้เฮาดีดีเนาะอันนี้ โอ้ยังเนาะบาด เป็นงัวเข้าทางนั้นบ่แม่ตู้
บ่
อืม
มา เอา
อ้าวเฮาก็สิมาบอกหั้นแหละแม่ตู้เอ้ยย้านว่าเจ้าบ่ฮู้จักหน่อยนี่หั่นเพราะว่าอ้าวคือบ่บอกนี่หั่นหั้นนะเพราะว่าเฮาก็รับรู้อยู่เกี่ยวกับอันนี้เนาะ
โอ้
แต่บัดนี้นั่นทางสะโมนี่บ่ได้อยู่เรือนน่ะเฮิงแล้ว
โอ้
เออแต่บัดนี้น่ะได้ยินข่าวว่าเลาน่ะเอาผัว
โอ
เอาผัวน่ะอยู่ไสเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าสะพลน่ะเลาฮู้อยู่ลาวๆแล้วว่า
้ โอ้
แต่ว่าเรื่องนี้น่ะให้เราเอาแท้ก็ใครอยู่เฮาว่า
แม่นแม่น
ย้านว่าเอาแล้วเขาบ่รับผิดชอบนี่ถือพาท้องใหญ่
แม่น มา
มาเฮาคือพี่น้องเอ้ย
บึก
ถือผ้าท้องใหญ่เนาะก็คือแบบว่าพี่แหละทางเจ้าพี่แหละบาดนี่ <laughs> เอ้าคือแกงหัวไปซ้ำตู้นะ
บ่
บ่หับเลย
บ่ฮัก
เออ
เป็นหยังจะบ่ฮัก
คือว่าซั่นแม่ตู้บัด
แม่จะขอ
อืม
ว่าความเว้าอีกหน่อยหนึ่ง
อืมๆๆ
แม่เลี้ยงลูกดูแลตั้งแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่เนาะ
อืม
จนเป็นสาวแล้วแม่ก็จนเฒ่าจนมาปัจจุบันนี้
อืม
ได้แม่ได้แม่ก็เฒ่าซำนี้แหละบัดลูกเอาลูกเอาผัวก็ลูกก็บ่บอก
อืม
เออได้ผู้กกว่าได้ผู้กกก็บ่ฮู้
อืม
จักแม่นไผเป็นผัวจักหน้าเป็นแนวใด
เป็นแบบนี้ตลอดบ่แม่ตู้
บัดนี้หั้นแหละแม่ว่าคันจะคันว่ามีผู้ฮัก
อืม
ผู้แพงผู้อยากสร้างครอบสร้างครัววังกับเจ้านะวังเนื้อเชื่อใจกับเจ้าให้เจ้าบอกพ่อบอกแม่
อืม
ให้ค่อยนี่เป็นแม่เลี้ยงนี่ฮับฮู้นำแม่น
โอ้เจ้าเคยแนะนำบ่คำนี่โอ
พ่อก็จะให้เฮาฮู้นำเป็นหยังมาหยังว่ารู้จักพ่อแม่ว่า
้
พ่อได้นายใต้ได้นำอันนี้เจ้าบ่แม่นว่า
อืมๆๆๆ
แม่ป้าแม่ทิม
อืม
แม่เลี้ยงเจ้าแต่น้อยเท่าใหญ่มาทอดปัจจุบันนี้บัดมาได้อีผัวผู้นี้ เออ แล้วก็เอากับผู้นี้ก็ยังว่าเห็นนั่นยังว่ามันมาเฮาเฮือน
เออๆๆ
อืมพ่อผู้นี้นะ
อืมผัวน้องมนต์นี่บ่
นี่
โอ้ผู้นี้
แม่น
ผู้กกเด้อเนาะ
ผู้กก
อืมๆ
ผู้แทนผู้ที่สองนะผู้ที่สามนางมน
อืม อาๆ
บัดนี้แหละมามันมักกะมาแหละหาเงินหาคำมันกะ มากะมัดคอต่อแขนเบิ่งค้ำกำค้ำหยังกะมัดคอต่อแขนได้
อืม
แล้วก็มาฮอดเฮือนพี่แล้วก็ก็ได้ใช้เวียกใช้งานอยู่กับลูกเขยผู้นั้น
อืม
อืม มาฮอดแล้วบัดนี้หั่นแหละ ผัวเลยไปเฮ็ดเวียกอยู่สังกะเทียมทางนาแกหั่นเด้
อืมๆๆ
และบัดนี้ผัวเลยว่าว่าโมเอ้ยจะเอาเงินไปให้แม่เฒ่าแหน่
อืม
พอได้ซื้อนมให้อีหลา
โอ้สงสารลูกผู้นี้
แม่น
อืม
ซื้อนมให้อีหลามันว่า
อืม
และเอาเงินให้อันมันก็บ่ให้หลายให้สามแสนเด้อไปให้เพิ่นคงค่อยไปให้แล้วมื้อนั้นก็ว่าค่อยเอาให้มื้อนั้นก็พันหนึ่งเพิ่นว่าน่ะผู้ผัวน่ะ
อืม อืม
คันเจ้าบ่ไปแล้วค่อยอยากไปมาค่อยอยากไปไปแล้วผัวเอาเงินให้เอาเงินให้แล้วบ่ฮอดข่อย
จักแสนแม่ตุ
สามแสนบ่ฮอดข่อยแล้วไปแล้วโต๊ะผัว
อืม
ไปให้แล้วบัดนี้ผัวแล้วบ่เชื่อใจแล้วมาถามข่อย
โอ้
แม่เฒ่าพ่อเฒ่าอยู่บ่อยู่
อืม
เฮาเอาเงินให้เมียเฮาได้มาซื้อให้มามาเอาเงินมาให้เจ้าซื้อนมให้ลูกเฮา
อืม
กับเพิด มันให้จะบ่ขอเจ้าให้มันเท่าไหร่สามแสนขอบ่เห็นฮอดหน้ามัน
อื
โอ้เมื่อแล้วก็มันตี
ม เว้าแล้วเป็นแต่ใดแต่แต่ใดมาอันนี้เนาะเรานิสัยเราอืม
มันตี มันตีแล้วก็ ฮ้องให้และเพิ่นก็มาโทรมาหาข้อยข้อยก็ ก็อย่าเจ้าเรื่องของเจ้าจะหับภาระเอง
อืม
แม่บ่ได้บอกแนวนั้นคันว่ามันให้ยังให้ลูกให้เต้ามันก็มันก็พากพังเจ้าเป็นเมียแล้ว เจ้าไปลักใจมัน
อืม
เจ้าต้องฮอดแม่พ่อทางนี้ลูกเจ้านี่ค่อยเลี้ยงอยู่
อืม
ครอบว่าโอ้ยลูกเอ้ยเจ้าหันเอาผัวเอาลูกเอาเต้าแล้วก็ สิเจ้าหันตั้งมกตั้งใจหาเงินเด้อลูกเจ้าปะนี้
อืม
คอยสิเบิ่งดูแลให้คะแนนเจ้าหาเงินมาป้อนข่อย
อืมหากไปนำกันผัวเมียน่ะ
เออไปนำกันเขาน่ะน่ะ
โอ
บัดนี้แหละพอแล้วได้เงินอีกบัดนี้แหละมาให้ข่อยสองพัน
้ อืม
เออสองพันก็เท่าไรแล้วคราวนั้นก็ดีอันนี้ยังว่าเงินขึ้นเนาะ ว่าหันก็ห้าแสนไปเนาะ
แม่นๆๆ
อืม อาแม่เงินนี่สองพัน
อืม
อืมซื้อหมากซื้อผู้เจ้าซื้อของกินแล้วก็ซื้อเพิดให้หลาซื้อนมเด้อ
อื
สองพันบาทนั่น
ม อืม
เฮาบ่ให้เมียเฮาเฮาบ่เชื่อใจมัน หั่นน่ะ
อือๆๆ
มื้อนั้นก็มันบ่ให้เจ้าบ่บ่บ่ให้มันมาแต่ละเทื่อก็ให้เทื่อละพันเทื่อสองพัน ก็ได้ยอดมันอยู่ มันครอบว่าย้อนหยังย้อนมันบ่พังความ
บ่นับถือ
แม่บ่นับถือพ่อแม่บ่นับถือทั้งผัวมัน และผัวมันให้ก็ว่าแม่นความมัน
อื ม
บ่แม่นว่าแม่สิบอกว่าให้ไปแนวนั้นบ่แม่บ่บอก
อืมในทางบ่ดีเนาะ
แม่บอกให้ว่าคันว่าเจ้าบ่เหตุการณ์แล้วให้เจ้าอยู่ท่าผัวเจ้าผัวเจ้าอยู่พุ่นแล้วเจ้ามาดูแลกับลูกนี้
อืมๆๆ
อยู่นำเฮือนนำซานนี่นึ่งข้าวเป่าไผ่
อืม
ป้อนลูกป้อนเต้าว่า
อืมๆๆ
แนวใดเจ้าบ่ฮู้แล้วแม่บอก
อืม
นึ่งอันมั่มย่ำข้าวย่ำน้ำเด้อให้มกข้าวให้ลูกย่ำป้อนเลยสามโมงบ่สี่โมงจะป้อนลูกตอนเช้าตอนแลงอะนะ
อืมๆๆๆอืม
อาบน้ำอาบในให้มันทาแป้งนุ่งเครื่องก็ให้มันนอนเพิ่นว่าเฮาจะไปนำผัวเขาเขาก็ปล่อย
อืมปล่อยให้ไป
ไปนำผัว แต่กี้เพิ่นป้าให้อยู่นำแม่เพิ่นแล้วแม่มันจะขาย
เออผู้นี้บ่
แม่นแม่มันจะขายเป็นได้ก็จะขาย
สามโมน่ะ
แม่นบ่แม่มันเฒ่ามันน่ะ
โอ้แม่ทแม่ย่าบ่
บ่ฮักเอาแม่เฒ่ามันน่ะ
โอ
แม่คิ
้
งๆมันน่ะ
โอ้
แล้วจะขายแล้วนางชนก็ว่าอยากขาย
เออๆๆๆ อ้าว
ให้เขาซะแม่เอ้ยขายให้เขาช้า
อื
หาบ่เลี้ยงมันอีชนมันก็มีลูกโอ้ยเขาก็เขาได้ยินนั่นเขาก็บ่ให้แล้วว่าหั่นนะ
ม ผู้หญิงจับดีเนาะ
ให้ยังขอมาก็ยังเลี้ยงแล้วคนสิเลี้ยงเอาเด้อตัวเองว่าอีต้นได้มึนตาแม่งอยู่
อืม บุญมีแล้วใส่ละ
อ่า
อืม
แล้วก็มาเลี้ยงเอาในนี่แล้วบัดใหญ่มาในนี่ก็มาจอบผัวมาจอบเมื่อกลางคืนก็มานอนพี่
อืม
ชวนเมียมานอนเมียหั่นก็มาบัดเห็นลูกเห็นเต้าก็บ่สนใจบ่สนใจลูกอยู่นำเฮาเด้เขาบ่เคยได้ลูก
เออๆๆบ่เคยเลี้ยงเว้าง่ายซะ
อือ แล้วเขาก็บ่มักบ่สนใจว่าเออซื้อหันซื้อนี่มามาฮอดลูกบ่มีแต่ผัวว่าอ้าวอันนี้ให้ลูกเด้อซื้อไปฝากลูก
อื ม อืม
นั่นนั่นหาว่าบ่ดีก็ดีอยู่ผัวมันนั่น
โอ
หาเสียแต่ว่าผัวมันหั่นอย่างเดียว
้ อืมๆดิ้นอย่างเดียวแต่ว่าเรายังคิดได้อยู่
หาเขายังคิด แม่น เออหาว่ามีแต่
คะนิ่งห่วงหาทางนี้เนาะ
หามีแต่ตัวเดียวนั่นแหละแม่แหละบ่มักอันนั้น
เออเออๆๆ
บัดว่าผัวแล้วว่าว่าคันเจ้าบ่อยู่นี่แต่กี้ไปอยู่เอื้อยเด้อยู่เอื้อยแล้วจะเป็นไปทุกที่
อือๆๆ อืม
แต่กี้มาอยู่คนแล้วเขาบังคับ
อือๆ
บังคับให้อยู่เฮือนนี่บ่ให้ไปใช้ได้นางมนต์ก็บ่ให้ไปใช้อยู่เฮือนนี่ผู้นี้ลูกมาได้เจ็ดเดือน
โอ
อยู่นำข่อยนี่
้
ก็บ่ให้ไปใช้
ได้ได้ลูกน้อยๆอันน้องมนต์นี่
แม่น
อืม
เจ็ดเดือนอยู่นำข่อยนี่เข้าสลับบังคับคนข่อยบังคับว่าบ่ให้ไปใช้
อือๆๆ
ตอนเพิ่นมาเข้ามาหาเพิ่นน่ะเด้
อืม
มาช่วยเพิ่นน่ะ
อือๆ
อยู่นี่ลูกเอ้ยทุกข์ยากก็ตามเฮาอยู่นี่
อืม
เออเพิ่นอีต้นจงชานเพิ่นมาช่วยก็สาธุว่านะลูกเอ้ยเฮาบ่มีผัว
อือๆๆ
เออแล้วเจ้าตั้งมกตั้งใจอนามอนามัยแม่ว่านะเครื่องของลูกให้เจ้าซักเด้อ
อืม อือๆๆ
ให้เจ้าสะอาดความของเจ้าบ่ให้มันเปื้อนมันเปื้อนย้ำแม่น่ะแม่มันยังมาบอกทอข่อย
ย้ำตลอดเนาะแม่ตุ อื ม อือๆๆๆ
บ้านนี้แหละไปแล้วมื้อนั้นแม่เอ้ยเฮาจะไปวัดไปยังวัดเฮาจะไปอันขอขนมบ่บ่ขอก็ยาจังลักไปไปมื้อนั้นก็จำนี่แล้วจังได๋มา
โอ้ตะ
อีนั่นก็มันให้ก็เกิดใหม่
เออๆๆๆ
นมก็บ่มีข่อยเห็นเด้วันนี้เอาเข้าแล้วเขามกมาก็มาป้อนป้อนหลานน่ะ
อืมสงสารเนาะ
พอดีสองโมงแลงมันมาป้าทโมเจ้าคือมาเฮ็ดใส่ข่อยแท้ๆตัวเองว่าเจ้าสงสารข่อยนะกว่าข่อยหลกคืออีต้นลานนี่นะอีต้นลูกเจ้าเฮ็ดนั่นนี่
อืม
คันเจ้าบ่อยากเลี้ยงก็ข้อยก็เว้าอีหลีจะไปให้คนซะ
อื
เจ้าอย่าทรมานมัน
ม อือๆๆ
ทรมานมันอันนี้แหละ มันอยากมาเกิดนำหนนะเจ้าไปเฮ็ดอันนี้หั่นถือว่า
อือๆ
เป็นไปบ่ได้เด้โมเอ้ยข้อยว่า คันเจ้ากะกุ้มต้นเจ้าเองก็ยังบ่กุ้มมันไปเฮ็ดมันอันนี้บ่ได้ให้คนซะให้เขาเลี้ยงซะ
เออ ก็บ่ให้บ่
เออก็บ่ให้ให้ต้นคันอีต้นเจ้าเฮ็ดนั่นนั้นเจ้าพังความข้อย
อืม อืม
หากว่าเจ้าอย่าว่าบ่แดกให้ข้อยนี่ข้อยบ่เอา
อือ
ข้อยเอาแล้วนี่วิตทุกข์แล้วอย่าให้ไม่เอาอีกบ่ได้เด้อข้อยนี่ข้อยบ่เอา
ๆยอมบ่แม่ตู้
ข้อยยอมแล้ว
อืม สมมุติว่ามีคนสนับสนุนให้เจ้าเอาเดะซะ เจ้าสิเอาอยู่บ่ สิเลี้ยงอยู่บ่น้องมนต์น่ะ
เออคันว่าเพิ่นมานั่นก็จะว่าคันว่านั่นเพิ่นเถอะมันจะมันบ่ให้
อืม
อ่า มาขึ้นอีต้นอหลีข้อยอีต้น
คือเจ้านี่ถือว่าเป็นนี่เป็นหั้นนี่บ่รับผิดชอบมันชีวิตอยู่บ่แม่ตู้ <chuckles>
วิทย์บ่วิทย์ก็ข้อยก็เว้าแล้วเด้ข้อยว่าว่าเจ้าไปบ่สร้างอย่างบ่งามนี่
เออ เออ
ข้อยไปพุ่นข้อยก็บอก
ทางบ้านเขามันแฮ่งหนักแน่นแหล้วบัดนี้
เออเป็นหยังมาข้อยค่อยมอบโตเจ้าให้เพิ่นโลด
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดได้ก็ยา หากบ่ให้มาเกี่ยวกับของข้อยบอกบ่พังเด้
แต่เราได้สงสารน่ะน้องมนต์ก็สิมาบอกเจ้า คือว่าทางสะพลก็บ่บ่มีเวลามาบอกสาวนวลเลยว่ะ ก็เลยขี่รถมาบอกมื้อนี้นะ
ข้อยไปมื้อนั้นข้อยไปมื้อนั้นเด้อข้อยสิเว้า
อืม
มื้อมันหายข้อยนั้นข้อยไปพุ่นแหละ บัดตอนแลงข้อยไปมื้ออื่นเช้าข้อยไปข้อยไปนอนแนวมื้อนี้เนาะมื้ออื่นเช้าข้อยจังไป โมโมโม
อืม
เจ้าเฮ็ดหยัง
อืม
เจ้าลงมาข้อยอยู่เจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังนอน ลงมานี้
อืม
แล้วข้อยเลยว่าโมเอ้ยเจ้าหั่นหน้าบ้านหลังบ้านเจ้านี่นะหญ้านี่หกหุ้มหมดแล้ว
อืม
ให้เจ้าลกแหน่พกสร้างก็อยู่เฮ็ดเฮือนเด้ปังๆปังๆลงแม่
อือๆๆเออ
มันบ่ลงข้อยเลยเอิ้นลงแม่หยังมัน นั่นเวียก
ๆอืม
ลูกเอ้ยเวียกได้นะ
อืม
เจ้าอย่าเฮ็ดแนวนั้นแม่นอยู่เจ้าอยู่เฮือนน่ะอยู่นอนล่าๆนั่งกินนอนกินไผเป็นบ้าเฮ็ดให้เจ้า
อืม
ข้อยเฮ็ดข้อยก็เมื่อยคือกัน คันกูเฮ็ดมึงไล่เงินให้กูใครดอกแต่เขาเขายังจ้าง ข้อยเว้าใส่มัน
<chuckles> แม่นแหละแม่ตู้เอ้ยแม่นความเจ้า
เออ
อืม
อันนี้เฮือนตัวเองแท้ๆนะอันนี้ขี้ข้านหยัง
สะอาดก็สะอาดเรือนตัวเอง
อืม
หกเฮือก็เรือนเจ้าของหั้นแหละ
เครื่องนุ่งคือกัน
อืม
คันเจ้าจ้างเขาก็ชักเจ้าบ่จ้างเขาบ่ชักอยู่ใช้คือกัน
อืม
มันมีเงินไหนจ้างได้ขอว่าไผเชียนให้เจ้าละละเฮ็ดบ่ได้เงินท้องนี่มันยากขอว่า
อืม อืม
ให้ค่อยละก็ไปม่อนไปไปไสอีกว่ะ
ขี่รถหนีเลย
ไปเฮือนเอื้อยไปหากินข้าว้
โอ
บ้านนี้ไปแล้วอยู่ข้าวนึงข้าวเมื่อยว่าบบๆแล้วคนละอย่างไปเพิ่นชนนี้บัดนี้
อื
กำลังตำถั่วปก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 
ม
ไผอันสนนะหั่นเอากะเอื้อยค่อยแล้วมันว่าเออ ค่อยแล้วว่าพอดีตำออกมามันมากินข้าวได้สองคำมันสั่งค่อยนี่
อืม
สั่งคนมันเอาลูกหุบมาเฮือนดิ
อืม บ่อยากเห็นว่าซั่นซะ
อ่าเมื่อเราก็จมบบเลยนางเมฆเราได้ยิน
อืม
มันไปเอาขู่ไปเก็บไปช่างเก็บผักเก็บผักเมฆ จมยังโมเพิ่งบ่ได้มันจึงสิตายจะเท่าอันนี้ เว้าข่อยนะ
อ้าว
เพิ่งบ่ได้มันจังสิตายมันปักแบบปักแบมันมันเว้าข่อยนี่
อืม
มาบอกข่อยพี่ช้างแกนำเมื่อพุ่นก็ยังนำมาพี่ก็นำ
อืม
เอาบ่ได้ไม่ได้ลูก
อืมก็เป็นห่วงเนาะ
เช่นได้สั่นขอว่าเป็นห่วงลูกแล้วบอกให้ดี
อืม
สะอาดไผก็สะอาดเจ้า
แล้วแหละสหเป็นแบบนั้นก็คือว่าปล่อยเราอย่างเดียว
ค่อยเมื่อยแล้วค่อยเมื่อยเว้าแล้วคันทั้งท่าว่าเจ้าเป็นมือหน้ามือห้าหกนี่ค่อยบ่หักเด้อ
อื ม อืม
ค่อยเบ้าใส่แม่มันเด้ลวงเอ้ยค่อยนี่เลี้ยงใหญ่แล้วสุดแล้วแต่เจ้าเด้อ
เอ้าแบบว่ายังบ่ได้ขาดกันเลยบ่แม่ตู้แบบว่าแม่แท้ๆกับเจ้าผู้เลี้ยงนี่
แม่แต่แท้ก็ใหญ่แล้วค่อยเบ้าบัดนี้ค่ะ
โอ้เจ้าแหละปัดให้แม่
ค่อยปัดแล้วค่อยเลี้ยงใหญ่เลยลูกก็จน
อื
ได้ชองชามเลย
มอือๆๆ
ว่าจะมาให้ยุ่งกับข่อยนี่เป็นหยังก็ให้ข่อยหักนี่หักโทษบ่
อืม
คันมันพังข่อยข่อยเบิ่งอยู่อันมันบ่พัง
อือๆๆๆ
ข่อยบ่บ่สอ
เข้าใจเจ้าอยู่แม่ตู้เอ้ย
ข่อยหมดเท่านั้นคันว่าไรผมมันชัง
อืม
คือพ่อนั้นมาแล้วพ่อก็เว้าโมเอ้ยอยากอยากได้เงินอยากได้ข้าวกับแม่เอ้ยขอขอข้าวนี่แม่เอ้ยขอขอเงินแน่สาวสามสิบเขาก็ให้ห้าสิบ
อืม
มาแต่ละเถื่อขอเงิน พ่อก็เอาให้บ่มีน้ำมันโหลดพ่อก็เอาให้
อืมเขาว่าลูก
บัดเวลามัน บัด
เขาว่าลูกเลี้ยงมาเนาะ
บัดเวลามันมีเงิน มันบอกว่าอ้าวแม่ผู้เขี้ยวเจ้าซื้อเด้อขี้เสียดก็ซื้อมาให้เจ้าบ่มี
อืม
เฮ็ดได้ฉันคิดนะว่าข่อยเลี้ยงนี่นะนี่นี่นี่ข่อยเลี้ยงนี่นะ
ลูกอันนี้ก็จนใหญ่เนาะ
บ่คิดอันนี้ก็จนสี่ปีเลย
เออสี่ปีเลย
เลี้ยงตั้งแต่เกิด แปลกออกมาก็เลี้ยงออกมาก็ออก
อ่ะคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันยาวเกินแล้วเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี